ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับ สรุป หวยรัฐบาลไทยเนาะ สรุปรัฐบาลไทยวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ รัฐบาลไทยเราก็ออกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาสรุปนะครับให้เพื่อนๆนะครับ รับชมนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ นะครับเอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทำเพื่อขึ้นทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม นะครับทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับ Jumnong Channel นะครับหรือว่าจำนองนักคิดนะครับ วันนี้ก็ให้เรียกวิ่งบนนะครับบนล่างเลยนะครับ บนล่างนะครับหนึ่งห้าหกนะครับ หนึ่งห้าหกนะครับไม่ ไม่ทราบนะครับว่าจะมาบนมาล่างเนาะแต่ว่าคิดว่าต้องมาบนนะครับ อ่า ผมคิดว่าจะน่าจะมาบนเนาะเออเอา คิดว่าเนาะ ก็ขอให้มาบนเถอะนะครับ สูตรนี้มันก็น่าจะเป็นสูตรบนนะครับแต่ว่ากันล่างไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาจับคู่ให้นะครับผมจับคู่ให้ก็มี สามตัวนะครับสองคู่นะครับสามตัวมีสองคู่นะครับ แปดสามหนึ่งกับสามเก้าหนึ่งเนาะน่าจะเป็นเลขตัวเก่านะครับ เออคิดว่าเนาะคิดว่า ถ้าน่าจะออกตัวเก่านะครับถ้าออกตัวเก่าก็จะเป็นเก้าหนึ่งเนาะ ไม่แน่ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเด้อ นะครับมาสับสองตัวนะครับสองสองตัวนะครับ สองตัวก็มีสามหนึ่ง ศูนย์ห้า สามห้า เก้าหกแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ แปดหก แปดห้านะครับผมนะสลับสองตัวนะครับ อ่าบนล่างนะครับบนล่างเอาบนล่างซะเนาะ เอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับงวดนี้งวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จง มีโชคมีลาภมีโชคลาภนะครับกันทุกคนนะครับ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับ <coughs> บนล่างนะครับบนล่างนะครับหนึ่ง สิบหกกันยายนนี้นะครับบนล่างนะครับ หนึ่งห้าหกนะครับสามตัวนะครับไม่ใช่ว่ามาด้วยกัน <laughs> เออ เอฟ ซี หนึ่งแล้วก็ห้าแล้วก็หกเนาะ <coughs> ก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้ามีเลขในใจนะครับ เอฟ ซี มีเลขในใจอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเลขในใจของ เอฟ ซี มาจับคู่นะครับจับคู่กับหนึ่งห้าหกนะครับที่แอดลงไว้ให้ได้เลยนะครับผม นะครับ หนึ่งกับห้าแล้วก็หกนะครับขอ ที่แอดได้ลงไว้นี่แหละครับก็ให้ เอฟ ซี นะครับได้เลขเด่นเลขดังมาจากอาจารย์ท่านอื่นเนาะ ก็เอามาจับใส่เลยนะครับนะแล้วก็มาดูสามตัวนะครับ นี่ครับสามตัวเน้นๆไปเลยนะครับแปดสามหนึ่งนะครับ กับ สามเก้าหนึ่งนะครับนะ สองตัวก็มีสามหนึ่งศูนย์ห้า สามห้า เก้าหก เก้าหนึ่งแล้วก็ แปดหก แปดห้านะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า เอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับผม เนี่ยครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแนวทางนะครับเท่านั้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Jumnong Channel เนาะ เออถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่าเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะครับสรุปหวยรัฐบาลไทยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์เนาะ โอ้วันเสาร์ด้วยเลขสูงเนาะ ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ไม่แน่นะครับนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ กำลังวันก็มีเจ็ดแปดเก้าเนาะ นี่กำลังวันของผมเนาะ น่าจะเป็นเจ็ดแปดเก้านะ นี่ก็มีเลขเก้าอยู่เนี่ยเอออ่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับถ้าว่า เอฟ ซี มีเลขเด็ดเลขดังนะครับ ของอาจารย์ท่านอื่นนะครับท่านอื่นที่ว่าดังๆแม่นๆนะครับ ถ้าเลขไม่ตรงนะครับไม่ตรงกับของผมนะครับไม่ตรงกับของแอดนะครับ ก็เอามาจับใส่กันเลยนะครับเอามาจับใส่กันได้นะครับผมนะ หนึ่ง ห้าหกนี่นะครับสาม สามตัวนะครับ หนึ่งห้าหกนี้นะครับหาเลขมาจับใส่ได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบที่แอดจับไปให้เนาะ ก็ขอให้ มาจับคู่กับของแอดได้เลยนะครับก็สามตัวนี่ครับแอดก็จับไปให้นะครับ สามหนึ่งก็น่าจะเป็นออกยากแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับยุคสมัยนี้นะครับอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะสำหรับ เลขนะครับมันออกได้ทุกอย่างนะนะครับผม ออกซ้ำๆกันก็ยังออกอยู่ทุกงวดนะครับยังเก้าเก้าก็ออกเก้าเก้าได้นะครับสามเจ็ดเจ็ดสามก็ยังออกตัวเดียวกันเนาะ เออจะเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยเราเนาะ ออก งวดนี้ก็ งวดที่แล้วออกเก้าหนึ่งล่างนะครับงวดนี้อาจจะออกบนก็ได้เนาะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมก็เลยว่าเอาเก้าหนึ่งนะครับมาไว้บนเลยนะครับ มันไม่แน่นอนนะครับ เก้าหนึ่งบนนะครับงวดที่แล้วออกเก้าหนึ่งล่างงวดนี้อาจจะออกบนก็ได้เนาะ เอฟ ซี ใครจะรู้ได้เนาะอืม ก็เอาไปเป็น แนวทางนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางนะครับไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะ เออไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ก็ ไม่สนับสนุนนะครับสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องเราทำขึ้นมาเป็นเพื่อแนวทางนะครับขึ้นมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ เราก็ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมก็ต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ อ่ะทีนี้เรามาย้ำกันอีกครั้งเนาะ สรุปกันอีกครั้งนะครับสรุปรัฐบาลไทยนะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับวิ่งบนล่างนะครับวิ่งบนล่าง หนึ่งนะครับห้าแล้วก็หกนะครับบนล่างนะครับ แล้วมาก็จับคู่ให้สามตัวนะครับตรงๆนะครับ สามตัวตรงเลยนะครับแปดสามหนึ่งกับสามเก้าหนึ่งเนาะ แล้วก็สองตัวนะครับสามหนึ่งศูนย์ห้า สามห้า เก้าหก เก้าหนึ่งเนาะ แปดหกแล้วก็แปดห้านะครับอ่าให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ นี่ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อแนวทางเท่านั้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Jumnong Channel นะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม ก็ฝากช่อง Jumnong Channel ไว้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอให้พรุ่งนี้นะครับมีโชคมีชัยมันหมานถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผม Jumnong Channel ก็สวัสดีครับผม